วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยพระยานิกรบดินทร์มหินทรมหากัลยาณมิตร อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียง และสร้างเป็นวัดเมื่อพุทธศักราช 2368 พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 จึงพระราชทานนามว่า วัดกัลยาณมิตร และทรงสร้างพระวิหารหลวงและพระประธานพระราชทาน เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งพระพุทธไตรรัตนายกหรือหลวงพ่อโต ด้วยมีพระประสงค์จะให้เหมือนกรุงเก่า คือมีพระโตอยู่นอกกำแพงเมืองอย่างวัดพนัญเชิงที่กรุงศรีอยุธยานั่นเอง วัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ จึงทำให้บรรยากาศภายในวัดเย็นสบายและร่มรื่น เราสามารถนั่งเรือใช้บริการเรือข้ามฟากที่ท่าเรือปากคลองตลาดก็ได้ มายังท่าเรือของวัดกัลยาณมิตรได้เลย ส่วนที่จอดรถก็มีเยอะแยะมากมายจอดได้ประมาณ100คัน ค่าเข้าณที่จอดรถครั้งละ 20 บาท หลวงพ่อโตซำปอกง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเข้ามาในวัดแล้วจะมีที่จุดธูปเทียนบูชาไปตามลำดับความเชื่อ แล้วจึงเดินเข้าไปภายในพระวิหารหลวงเพื่อกราบสักการะหลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนายก หรือที่คนจีนนิยมเรียกแบบภาษาจีนว่าซำปอกง เป็นขั้นตอนการไหว้เขาก็จะมีป้ายเขียนนะ แต่วันที่ไปรู้สึกว่าจะไม่มีนะ หรือไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้นะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อธูปดอกใหญ่มาก ขอพรได้1ข้อนะ จะได้ประสบความสำเร็จ เข้าไปด้านในก็มีการนำน้ำมนต์กลับบ้าน หยอดปัจจัยไป 10 บาท อนุโมทนาสาธุณวัดกัลยาณมิตร อุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า ที่ดูแลข้าพเจ้าทั้งหลาย